ตอนนี้ก็อยู่เบื้องหลังนะคะ ของบ้านพักรัตนศิลป์ค่ะตอนนี้เป็นวัน <laughs> มามาถึงมืออยู่มาถึงมือที่เต้นเขาซ้อมกัน นะคะกล้องไป แพนกล้องไป เฮ้ยคนรู้จักเลย สู้ๆ
สวัสดี
นี่แม่แม่สวัสดีค่ะ เจอแม่แสงอรุณด้วยค่ะ ให้รูปแม่เนี่ย เป็นแม่แม่มายุ ปีใด
คิดฮอดอยู่
คือจะจะกลับมาสิ
จ้า
ฟังฟังเสมออยู่บอกจริงๆตามตรงว่ายังคงคิดฮอดทุกวัน
สิสั่งอาหารแล้วก็ดมยาดมอยู่หั่นล่ะ
จ้า
<laughs>
ชอบไอ้รอยยิ้มในรูปเก่า
แม่รำให้ฟังเนี่ย จากหน้อยเนี่ย
เอาตอนไหน
เอาเอามัลลิกาก็ได้
นาฬิกาเหรอ
จ้า
สวัสดีก่อนสิพา ที่ตัง พวกแฟนๆเสียงอีสานอัญญาทานมีหลายแล้ว แสงอรุณคนเก่าจำได้บ่พี่น้องกำลังลองของแสดง เวทีไฟส่องแจ้งแสงสว่างจนฟังตา ฉันผู้มาเยือนลำคำขึ้นแห่แฟนจ้อง ฉันผู้มาลำลองไผสิตีตาจ้องทั้งน้องกะบอ อยากได้ไปเป็นพยาสิเอามาอยู่พี่ยินดีพร้อมรับสนองฉากนี้ขอนำพาพี่น้องมาจ้องต่อบทนิทาน มัลลิกาคือน้ำฉันบอกกันให้พ่อหู
ซินมาแล้วซินมาแล้ว
ความอดสู้ทนกันฉันเมื่อท่านมีแฟนนอนหมู่อยู่โดดเดียว แต่หัวใจยังเกี่ยวมักผู้บ่าวบ้านไก่โลกไส้เจ้าพ่อกำนัน จนสิสักดันดันฝันความอยากเคียงเขา หลดบ่หัวสาวไฟฉันได้งมมา เกิดอิจฉาทั้งน้องผู้โตมักวังปองอยากขอร้องอยากของเกี่ยว น้องกับพี่กะคือเดียวเขาบ่เลี้ยวตัวแห้งบ่าอยากอายหน้ากะพ้องกัน ตั้งแต่เข้ามือนั้นคิดแล้ววันใจหายคันบอกขาความอายสิแล่นบูไปสู่เจ้า ส่วนว่าเขาทางคุณปานคนผิดกะบูนเห็นแล้วเบี้ยวปากใส แต่กะหูแก่ใจว่ามันมักผู้น้องเที่ยวจ้องหาซองหา โลดที่เป็นปวงบ้าตั้งท่าแข่งขัน น้องของโตกะบ่มาสัมพันธ์ดังกันเสมอกัน ปานไฟลามหัวใจคอยเป็นจังใดก็ยังคอย จะเด็ดอายอยู่คือเก่า
เลิศเลิศ
มัลลิกาหัวใจเนา ครอบมาเขาจนปวง บา ขอดินฟ้าให้ซอยเหียมเออแน่เด้ เออ
เสียงดีคือเก่าเสียงดีคือเก่าเอามอบมอบแม่แน่มอบมอบแม่ดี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 ใจอยู่ที่แม่กลับมาลำ
จ้า
ที่แบบ เสียดายแบบว่า เนาะกับกับแม่รัชดาผู้หนึง
จ้า
ที่คิดฮอด
จ้าเพิ่นน่ะแม่รัชดาเสียงดี
นี่แหละ
ลำม่วน
อะไรคิดฮอดมันมันเปิดวงเสียงอีสานได้ไปบ่แม่
ไปซอยเพิ่นอยู่
ไป
มีอีกช่วงสุดท้ายอยู่เด้
กระเทยที่อันนั้นแหม่ ที่วาดท่าแม่น่ะตะกี้คนแชร์ไหมวาดท่าแสงอรุณน่ะ
จ้า
หนูนี่เด้
จ้านะ
<laughs> หนูนี่เด้ที่วาดท่าแสงอรุณตะกี้ที่เขาแชร์หลายๆน่ะ
จ้าจ้าแม่แม่เห็นอยู่
เออ แล้วแม่ฮู้บ่ว่า ถ้าเราแม่น่ะวงโปงลางเข้าไปอันนี้เด้
เจ้
เอาไปอัน
แม่น
แม่
เอาไป
ส่ง
ดังอยู่
เอาไป
ส่งให้แม่
เลยแม่
ก๊อปปี้ว่ะจ้ะ
ไปเป็นงาน
มีมีท่าของแม่แสงอรุณแล้วก็มีท่าแม่บานเย็น
จ้า
ที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดเอ่อ ในท่าลำหมู่หนูมาแต่มมส
จ้า
อันทำวิจัยได้หัวข้อเรื่อง อันตลกหมอลำก็เลยได้มาสัมภาษณ์ยายสันอาฟ้อนให้เราเบิ่งแม่
อา แม่น
อัน ดีใจบ่แม่
อาจ้า
เขาเอาท่าฟ้อนแม่ไปใส่วงโปงลางเนี่ยหุ่น
จ้า
นี่
จ้า
<laughs> แม่เพิ่งหูมันวะเนี่ย
จ้าห้องก็เห็น
อีกท่านึง
เนี่ย
อาจ้า สวยเนาะ
มาแรกก็บ่ได้บ่ได้จะวาดท่าเด้ อันเห็นเราฟ้อนรักพังหลังสงกรานต์น่ะ แล้ว อันนั้นคือฟ้อนดีแท้ว่าลองฟ้อนเหมือนกันนะสนอก <laughs> จะได้ไปหาชุดสีม่วงอยู่
อ่าจ้า
ให้เรดาร์ส่งให้เบิ่งอยู่
ต้องให้ให้แม่
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณแม่มากค่ะ
จ้า
ให้แม่เบิ่งอีกบ่ล่ะเนี่ยขอบคุณค่ะ
ดีใจดีใจ
ขอบคุณจ้า